หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมากมายในวันสิ้นโลกตอนนี้เราก็เลเวลค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็ประมาณ 25 แล้ว อีกสักหน่อยก็คงจะ 26 ตอนนี้เราสามารถทำของได้หลายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป็นเสื้อผ้านะครับ แต่ติดก็คือเราจำเป็นจะต้องหาไขมัน เพื่อที่จะมาทำหนังก่อนนั่นเอง เนี่ยหนังพวกนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องทำไขมันก่อน ไขมันเนี่ย ได้จากการสกัดเจ้าพวก3ชั้นต่างๆนะ3ชั้นเนี่ยก็จะได้จากการล่าหมานั่นเองนะทุกคน ในการล่าเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ energy เยอะนะครับ เราก็คงจะต้องอยู่กันตรงนี้อีก พักหนึ่งเลยนะ ถึงจะได้ในส่วนของเจ้าหมาป่าต่างๆนะ เราต้องการ3ชั้นจากเขานะครับ มา search กันก่อนเลย เจองูเราไม่ต้องการนะ งูอีกฮะ ในการ search แต่ละครั้งเนี่ย เราจะเสียในส่วนของ energy ไปด้วยนั่นเอง ไป เลยฮะ ดีนะ รอบนี้ยังโชคดีนะครับ ที่เจอเร็ว โอเคฮะ crossbow เราก็เหลืออยู่ move ครับ รอให้เขาเข้ามาแล้วกันนะ จะเลิกงามยามดีฮะ ไม่รู้ว่าไอ้รูพวกนั้นนั่นรูอะไรแต่เราไม่ยิงดีกว่านะครับ เราจัดการเจ้าสุนัขพวกเอ้ย ยิงไกลไปเลยเอ้ย ยิงไกล ยิงไกลไปหน่อย มาฮะ น้องหมาเราเองเนี่ย damage แรงเหมือนกันนะ ไม่ได้ damage ธรรมดานะครับ โอเคเขาเลือกที่จะกัดเรา ดังนั้นเราจะเอานี่เรากระบองทุบพุ้ย กระบองทุบไม่เข้าเลยเหรอ มันสู้เลยนะประเด็น end turn ให้เจ้าน้องหมาเรากัดครับ แง้มเข้าไป ได้หมามา2ตัว สภาพก็ เจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่ จัดการแล่เนื้อกันก่อน ต้องมีขวานด้วยเหรอ ไม่มีขวานนี่ทำไม่ได้ โอเค ขวานก็ขวานครับ มาทีนี้เราสามารถแล่ได้ ต้องใช้ทั้งขวานแล้วก็มีดในการสับ อ๋อ สับกระดูก โอเค ได้3ชั้นมาครับ สวยงาม เราก่อกองไฟได้ไหม ก่อกองไฟไม่ได้ เราต้องการในส่วนของตัวไม้นั่นเอง เอาไม้มาก่อนนะครับ แล้วก็ก่อมาเป็นกองไฟ จากนั้นก็ทำการ ต้มเอาไขมันนะ จัดมาเลย ได้เท่าไหร่ 3 หรือ 5 เท่านั้นเอง ชิงได้มา4ฮะ หลังจากที่ได้มาแล้ว แล้วก็จะเอามาทำการฟอกหนังกันนั่นเอง ฟอกหนังเสร็จแล้ว พอหรือยังเอาหนังเราพอแล้วนะครับ ทีนี้ก็ขาดแค่เข็มแล้วก็ ในส่วนของเศษผ้าอันใหญ่นะ ต้องดูในกระเป๋าก่อนนะครับ เดี๋ยวนะเราจะเป็นต้องย่างไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันย่างไม่ได้นะ มันจะเน่าเสียนะครับ เอาไว้ให้เจ้าสุนัขเรากิน เรามีเชือกใช่ไหมที่ ให้เข็มกับด้ายนะเราดูก่อน หมดหรือยัง หมดแล้ว แล้วก็ต้มกาวทิ้งไว้ได้ไหม ไหนไอ้กาวประสานนะใช้น้ำหมดไม่มีน้ำ ไม่เป็นไร ในการทำยา ที่นอน รถนะครับ โอเคไม่มีอะไร ก็น่าจะเป็นจะต้องไปหาเข็มแล้วก็ในส่วนของเศษผ้าชิ้นใหญ่มานะ น่าจะต้องไปลุยเมืองกันครับ ขอนอนสักงีบ เอา energy นะครับ ตื่นขึ้นมา เราทำอาหารได้ไหมโอ้ยังทำได้อยู่ โอเค งั้นขอดูเมนูทำอาหารก่อนนะครับว่าสามารถทำอะไรได้ มีข้าว มีน้ำ มีไส้กรอก เติมน้ำเข้าไป2อัน โอเค จัดการเลยฮะ ข้าวน้ำ2แล้วก็ไส้กรอก1ข้าวน้ำ2แล้วก็ไส้กรอก1สวยงาม ข้าวหมดแล้ว ไส้กรอกน้ำไข่ ไม่ค่อยคุ้มปะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปสำรวจเมืองกันครับ ก็จะไปสำรวจเมือง ตรงข้างบนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปทางถนนดีกว่านะครับ ผ่านถนนเนี่ยจะทำให้เรา เร็วขึ้นด้วยนะ มาเลยครับ มาครับถึงพอดี เราเข้ามาสำรวจกันก่อนเลย ดูว่าในเมืองนี้มีอะไรบ้าง ตรงนี้มีน้ำนะครับ ที่เราสามารถเข้าไป กองน้ำได้นะ ไปรื้อรถไฟก่อนรื้อรถไฟรื้อรถบัสก่อนแล้วกันนะครับ ใช้ช้อนในการรื้อนะ ติดกัมมันตภาพรังสีด้วยนั่นเอง ดูหน่อยครับ ตรงนี้มีอะไรให้ค้นบ้าง ค้นไปเลยครับ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย โอเค เอาแสลงงัดไปครับ ดูว่าได้อะไรบ้าง ว้าว ตรงนี้ถ้าได้ของไปขายนี่ก็จะแจ่มแมวมากนะ โว้วัดก้าไม่ได้เสียดายครับ มันช่วยลดในส่วนของตัว ไอ้นี่เนาะ ไอตัว ค่ารังสีนะครับ โอเค สโมกไปก่อน ร่างกายได้นิโคตินเข้ามาก็ค่อนช่วยดื่มน้ำครับแล้วก็ กินอาหารแห้งเข้าไป ชิปโอเค ดูที่อาคารต่อไปฮะ ขนศพหน่อยครับ โอเคมีเศษผ้า อันนี้ได้ถ่านนะครับ มาเยอะไปหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราคราฟไปนี่ก่อนครับ crossbow ไว้ก่อน crossbow เราพังนั่นเอง โอเค crossbow นะเชือกเหรอเชือกเนี่ยเหมือนมันจะ ได้ไอ้นี่ไหม ได้เข็มกับด้ายจริงๆด้วยนะครับมีเชือกเราพอแล้วดูที่กระเป๋ากันครับกระเป๋าก่อน หนังเรามี ต้องการคราฟ โอเคเข็มกับด้ายเรามีเชือกงั้นเราเอาเชือกมาย่อยหน่อยนะครับมันต้องการเข็มกับด้าย ได้ยังทีนี้เป็นเศษผ้า1อันหรือ2อัน โอเคครบแล้วงั้นแล้วก็จัดการเลยเพิ่มน้ำหนักถึง20โลเลยนะดีเลยอย่างเงี้ย กระเป๋าครับ นี่ไง ฉุบเข้าไปโอ้โหดีขึ้นเยอะอันนี้ก็ ทำการ ย่อยเลยครับ กระเป๋ามาแล้ว เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าพวกเนี้ย มันจะเป็นจะต้องมีชุดก่อนปะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันทำไม่ได้นะ โอเคอย่างน้อยๆเราก็ได้กระเป๋าที่เหลือก็จะเป็นลูกปืน เนี่ยอันเนี้ยไม่รู้หาจากไหนนะครับ ที่เอามาทำเป็นตัวตั้งต้นลูกปืนเรามี gunpowder เยอะเลยนะ น้ำก็จะหมดเหรอน้ำหมดนะเนี่ย นี่ตายเถอะ โอเค ลุยกันต่อฮะ รอบนี้คนได้หมดเลยฮะ บวกมาอีก20โลเนี่ยทำให้อะไรอะไรก็ดีขึ้นเยอะครับ โอ้ก็ได้ของมาพอสมควร แล้วก็เก็บมานะครับแล้วก็คราฟลูกธนูเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะ ไปให้สุดครับ ได้มากี่ลูกไม่รู้แต่ว่าหิวน้ำกินน้ำก่อน โอเค ตอนนี้ลูกธนูเรามีกี่ลูกเอ่ย ลูกธนูมี37ลูกโอเคยาวครับงี้สามารถลุยกันได้ยาวๆ เอาล่ะไปที่อาคารต่อไปฮะ เหมือนที่นี่เนี่ยจะมีอาหารค่อนข้างเยอะนะครับ พังแล้วทอสเราครับทอสได้ไหมโอเคครับได้ ใช้ก่อนเดี๋ยวมัน เยอะไปนะไม้เนี่ยเยอะนะครับโอเคหวังว่าเราจะได้ของไปขายนะ โอ้โหเจ๊งเจ๊งกระบง ไม่คุ้มค่ากับพลังงานเลยครับ ดูก่อนนะอันนี้เป็นกองดินหรือกองเศษขยะสีฟ้าครั้งแรกนะครับที่เจอว้าว อะไรครับเนี่ย ไม่รู้เลย อันนี้น้ำหนักเยอะขนาดนั้นเลยเหรออุ้ย น้ำหนักเยอะเลยนะ1อันต่อ10กิโลเลย ไม่ไหวจะเคลียร์งั้นน่ะ1อันต่อ1โลใช่ไหมน่าจะเป็นในส่วนของพวก บล็อกเบิร์กอะไรประมาณนี้นะครับ หรือไหมครับ เนี่ยมันเหมือนเป็นอาคารบ้านเรือน ใครมาโอ้แมลงจู่โจมเหรอ แมลงจู่โจมงั้นเรา ขึ้นเสาเลยครับ อยู่ที่คอสโบฮะแล้วก็ยิงถังน้ำมัน ตูมตายไปหนึ่งฮะ แล้วอยู่บนหอคอยเนี่ยเรายิงค่อนข้างไกลมากนะเรียบร้อย Enter นะให้เขาเข้ามาใกล้ในระยะยิงเรา มันก็สวยดีครับ จิ้มเข้าไปโอ้เกือบตาย ตายเลยอันนี้สบายได้ EP ด้วย แล้วก็แล่ในส่วนของตัวแมงสาบก่อนครับ หวังว่าจะได้เนื้อแล้วก็ได้โหลมันมาด้วย ขายได้นะครับวันนี้ ขนศพครับแล้วก็ดูที่ไอ้กองเศษ พวกนี้ดูก่อน ว่าเขาจะให้อะไรเรามา ก็เหมือนเดิมนะ อันนี้ใช้ทำอาวุธนะครับใช้ทำปืน นี่ก็จะเป็นอาคาร สุดท้ายแล้วปะ โอเคใช้แสลงงัดครับ ว้าวอันนี้แจ่มเลย 100% ทุกอย่าง งัดได้ไหม งัดได้อีกจะดีมาก ค้นศพครับแล้วก็ถอดล้อจักรยานด้วย อันนี้เป็นของเหรอเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในฮะลืมมาก่อนสโมกเข้าไป เติมนิโคตินเข้าไปในร่างกาย อันนี้เป็น Energy ใช้ Energy นะครับแต่ก็ได้ XP มา50เรียนไปเลยแล้วกัน โอเคครับสวยงาม หมดแล้วเมืองนี้ ถือว่าเราทำสำเร็จในส่วนของเจ้าตัวกระเป๋าแล้วนะ ก็กระเป๋าได้นะ26เนี่ยก็จะเป็น เหมือนจะเป็นเอาไว้ส่องไฟนะ คอร์สโบเลเวล28นะครับตัวนี้ว้าวน่าจะแรงขึ้นแหละ มาเดี๋ยว EP นี้มันจะยาวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นกันไปทีละนิดแล้วกันนะ ไม่งั้นเนี่ย30นาทีเหมือน EP ที่แล้วนะครับ ไม่ไหวยาวเกิน โอเคนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับกับ Day R Survival EP นี้บ๊ายบายแล้วครับ